สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังแดดเลยนะคะทุกคน ป้านุชก็ มาทำคลิปจะตัดแต่ง เอาขนุนไว้นะคะทุกคนจ๋า เนี่ย เพื่อจะให้ลูกเขาเติบโตเนาะ ตอนนี้ป้าต้องตัดแต่งลูกขนุนแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างนี้เอาไว้ได้นะคะทุกคนเนี่ยเอาไว้ได้เลยนะคะ เนี่ย วันนี้มาตัดแต่ง จะไว้ ป้าก็กะไว้ตั้งต้นละ5 ลูกเนาะ นี่ก็ได้ละสี่ลูก เดี๋ยวก็รอข้างบนอีก รอให้เขามี อีกลูกนึง อะไร ฉีดยาไปเมื่อนี้เองเพี้ยลงอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันลงเร็วจังเลย ป้านุชก็ไม่เข้าใจเนาะ เพี้ยลงอีกแล้ว เดี๋ยวต้อง จัดยาเพี้ยให้เขาอีก นี่นะคะทุกคนนี่ลูกเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนป้าก็จะตัดออกไปเนาะเนี่ย เพราะก็เอาลูกยาวนี่ไว้เลยลูกใหญ่เนี่ย อันนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะคะ ป้าก็ไม่ไว้เนาะ พอเลือกแล้วไงลูกนี้ เลือกแล้วนะคะ เลือกแล้วป้าก็ตัดออกไปเลยเนาะ น้ำเขาก็จะไหลประมาณนี้แหละ แต่ถ้าป้าเอาอันนี้ไว้เนาะเขาก็จะแย่งอาหารกันไง ป้าจำเป็นต้องตัดเขาออก ตัดเขาออกไปก่อนเนาะ ไอ้เล็กๆนี่ก็ต้องไล่ออกนะคะทุกคน ป้าก็กลัวกิ่งหักเหมือนกันนะคะ ต้องไล่ออกไปเลยเนาะ เนี่ย เอาที่ว่าลูกใหญ่ๆไว้ ไอ้ที่เขาสมบูรณ์น่ะ นี่ไงฝั่งทางนี้ก็ต้นเดียวกันนี่แหละ ป้าก็จะดูข้างบนก่อนเนาะว่ามันมีต้น ลูกไหนมั่ง จะมีหนึ่งลูกนะคะ2 3 4แล้วเดี๋ยวจะไว้ตรงนี้อีกลูกนึง ตรงนี้ถ้าใหญ่มาเขาก็จะถึงดินเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย แต่ก็ต้องเอาไว้นะคะเพราะเขาลูกใหญ่แล้วเนาะ แต่ถ้าเขาเป็นสนิมเราก็เอามาไว้ไม่ได้นะคะทุกคนจ๋า ถ้าเป็นสนิมหรือว่าหนอนเจาะ ป้านุชก็จะต้องตัดทิ้งเลยทุกอย่าง เอาไว้ไม่ได้นะคะ แต่ป้าก็จะดูให้ดูต้นต่อไปเนาะ เพราะมันไม่ใช่มีต้นเดียวเพราะไร่ป้ามี ขนุนเยอะ นู่นน่ะมันเยอะทำเยอะค่ะ แต่ก็ต้อง ค่อยๆทำไปเนาะ จะเอาแขกมาลงตัดเลยก็ไม่กล้าเอาลงนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ต้องค่อยๆเล็มไปเนาะ ให้ลูกมาช่วยเมื่อวานลูกก็มาช่วยอยู่ พอเขาไม่ไปโรงเรียนมาเขากลับมาเขาก็มาช่วยไง เนี่ยลูกนี้ก็ติดดินเลย ป้านุชไม่แน่ใจว่าป้าจะเอาไว้หรือเปล่าเนาะ ติดดินทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็ติดดิน มากเลย แต่ป้าก็ยังไม่เอายังไม่ตัดออกนะคะป้าจะไว้ข้างบนนี่อีกที่เขามีปีแบบเนี้ย เนี่ย เผื่อลูกล่างมันเป็นสนิมป้าจะได้ตัดทิ้งไปเลย มีกี่ลูกอะ1 2 3 4ลูก ลูกใหญ่ๆนะคะทุกคน4ลูกต้นนี้ก็ เดี๋ยวดูต่อต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนี่ก็มี นี่ก็เริ่มออกนะคะทุกคนดูเนี่ย เขาก็จะติดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ติดแบบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยดู นี่ช่วงนี้ถ้าป้าไว้ได้ป้าก็เอาไว้ ถ้าไว้ไม่ได้ป้าก็ต้องตัดทิ้งเนาะ เพราะเอาไว้หลาย ลูกไม่ได้เลยนะคะทุกคนจ๋า ไง นี่อีกลูก นี่อีกลูก เขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ทุกต้นทุกต้น เดี๋ยว ต้นเล็กต้นน้อยมีหมดเลย ถ้าต้นไหนน้อยเกินป้าก็จะไว้ลูกเดียวนะคะทุกคนจ้า ไว้มากไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ ไม่ได้มาเมื่อวานวันเดียวทำไมเขา โตเร็วมากอ่ะไม่เข้าใจ <laughs> ขนุนป้านุชโตเร็วมาก จริงๆไม่ได้โกหกนะ โตเร็วมากจริงๆเลยดูต้นนี้นะคะทุกคน ต้นนี้เดียวนะคะ นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะไม่มีหนอนนะคะแฟบหน่อยเดียวเดี๋ยวเขาก็เต่งเนาะเพราะว่าอายุมากอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาก็เต่งเนาะ แล้วเขาก็ลูกใหญ่นะคะทุกคนจ๋า ติดทุกต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็ ถ้าไว้ระดับนี้นะคะทุกคนเนี่ย ถ้าเอาขนุน เอาไว้ระดับเนี้ย เนี่ย จะสวยมากนะคะทุกคนจ๋า กิ่งก็จะไม่หักเนาะก็อยู่กลางๆเลย แต่ต้องไว้ริมนู้นอีกลูกน่ะเห็นไหม นู่นอีกลูกนี่อีกลูก ต้นนี้ได้2ลูกนะคะป้าจะไว้แค่2ลูก ไว้มากกว่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวป้าก็ดูถัดต่อไปเนาะ มีแทบทุกต้นเลยไม่ได้มาแค่เมื่อวานเนาะ มันก็แปลกตาอยู่เหมือนกันนะวันเดียวเอง เขาก็โตเร็วมากเลย แค่วันเดียวนะนี่ เขาแสดงว่าเขาได้ฮอร์โมนดี ได้ยาดีเนาะ นี่ก็ลูก นี่ตรงนี้ก็ไว้ได้นะคะ เขากำลังแตกมาเยอะเลยแต่ ป้าต้องรออีก ในอาทิตย์นึงนะคะเดี๋ยวป้าจะมาไล่ตัดตาออก ไล่ตัดตาทิ้งทิ้งทิ้งให้หมดเลยแล้วก็จะเอาลูกของเขาอะที่จะเอาไว้แก่ ไว้ต้นละ5ลูกหรือว่า ต้นละ2ลูกพอนะคะทุกคน ตอนนี้ ขนุนของป้ามัน ยังต้นเล็กอยู่เนาะเนี่ยเข้าปีที่2คือไม่ใช่ปีอะไรปีที่2นี่คือว่าเขาจะมีลูกปีที่2นะคะปีกายเขามีแต่มีไม่ทุกต้นเนาะ ปีนี้เขามีทุกต้นเลย เนี่ย มีทุกต้นเลยนะคะ นี่ดูต้นนี้สิ เขามาแบบเขาจะออกแบบนี้นะคะ เขาออกแบบนี้ป้าก็เอาไว้นะคะทุกคน เขาจะออกแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เนี่ย คู่กันมาอย่างนี้นะ แต่ถ้าเขามาคู่กันต้องตัดออกนะคะ แบบนี้มันคนละกิ่งเนาะป้าไม่ตัดออก ป้าจะไล่ตัดสา ทิ้งไปเลย เนี่ย มันก็จะแดดหน่อยนะคะทุกคน แสงแดดเนาะร้อนมากเลย ต้องขออภัยนะคะ ป้ามาดูตอนนี้4 โมงเย็นนะคะเมืองไทยที่นครสวรรค์นะคะ4 โมงเย็นแล้วค่ะ4 โมงเย็นกว่าๆเนาะ เนี่ยต้นนี้ก็ กำลังออกสวยงามทุกต้นเลยนะคะทุกคนจ๋า ไปได้มาเมื่อวานวันเดียวเนาะ เมื่อวานให้ลูกกับพ่อมาดึงน้ำให้ เขาก็จะลูกละห้อยละนงละเนงเนาะ นู่นแล้วก็เอาห้อยมานะ <laughs> ป้านุชก็ปลื้มเนาะ <laughs> ปลื้มว่าขนุนสวย <laughs> สวยมากๆอ่ะ ถือว่าสวยเลยนะคะทุกคนจ๋า แต่อีตรงที่มันติดดินนะคะ ป้าจะบอกเลยว่าถ้าเขาติดดินแบบนี้ เนี่ย ถ้าเขาติดดินแบบนี้ ถ้าเขา ป้าก็ไม่ค่อยเอาไว้มากนะคะ ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเป็นสนิมก็ต้องตัดทิ้งนะคะ กลัวเนาะ กลัวเป็นรา กลัวเป็นหนอนราเจาะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ต้องเอาออก ยังไงป้าพนุก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เพื่อดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคนจ๋า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ลูกน้องก็มาด้วยนะ <laughs> จอนนี่ จอนนี่ครับ <laughs> เขาจะตามแบบนี้แหละค่ะทุกคน ตามจริงๆ จอนนี่ครับ มา มาหาแม่มาลูกมา มา ปุ้มปุ้ย ข้าวเหนียวมาเร็ว คอปเปอร์ แม่กลับบ้านแล้วนะ